สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีค่ะ เพชรสมรทีวีจ้า อยู่บ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้มี FC มาเยี่ยมลุงพลนะคะสองชุดด้วยกันนะคะ เราไปชมกันค่ะลุงพลออกมาหน้าบ้านเพื่อถ่ายรูปด้วยนะคะ ไปกันค่ะ
ลืมไว้เหมือนกัน
สองคุณแม่เลยนะคะ
ดีใจดีใจ ตามมาตั้งโดนนะเด้
อยากมาพรุ่งนี้มีโอกาสมาอยู่ชัยภูมิครับ
เพิ่นจะมาหาเนาะคนดัง
พอดีไปวัดธาตุพระธาตุพนมมา ขอพรพระธาตุมาแล้วก็มาทำผาแด่น
พอหลาย ๆ ที่แล้วก็มาตรงนี้
ครับปีหนึ่งไปได้ถึง7 ครั้งดีครับ
ครับผมวันนี้
ใจ
ครั้งแรก
ที่ทอดพระป่าตั้งหลายกองเนาะดีใจน้ำเบิ้งว่าสั่น
ที่ว่าเราก็สั่งผมไปพระป่าไปเขาคอครับ
ได้นะ
ทำบุญน้ำบอ
เอาไปให้รู้จัก
FC ก็เข้าไปร่วมทำบุญกับลุงนะคะ
เป็นบรรยากาศบอกบุญค่ะ ลุงพลบอกบุญเกี่ยวกับ ผ้าป่านะคะผ้าป่าที่จะไปเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ คุณแม่รีบไปทำบุญร่วมเลย
มาตั้งแต่ตอนนั้นก็ช่วงนั้นก็คือปั่นจักรยานเนาะ ปั่นจักรยานแล้วก็มีช่อง
นี่ก็อีกแม่ท่านหนึ่งนะคะ
แม่ก็ปั่นจักรยาน
ตั้งแต่ข่าวอยู่
ตอนนั้นยังไม่เกษียณพอเกษียณมา2-3 ปีก็เลย ช่วงเกิดเรื่องเนี่ยยังไม่เกษียณ
ปักต่ำแล้วแต่แม่เลย
เรนูนครนี่นครพนมไหมคะ จังหวัดนครพนมเนาะอำเภอเรนูนครนะคะ
นาลมที่เรนู
มาด้วยกันไหมคะที่เข้าไปข้างใน
ไม่พี่มาก่อนแล้วก็นั่งคุยกับลุงพล
อ๋อคนละที่กัน
พี่มานั่งคุยกับลุงพลประมาณ 30 นาทีแล้วล่ะคุยถึงเรื่องถามข่าวเราเรื่องคดี
แล้วมากันคนละทีด้วย
นั่นยโสธรนี่เรนูนคร
เรื่องว่าเรื่องมันเป็นอะไรก็เลยได้หูว่าถึงขั้นนี้ เรื่องนี้มีคดีมีข้อหาอย่างแน่แล้วก็เล่าให้ฟังเบิด
ค่ะ
ก็ถือว่าเรากะโอเคอยู่นะก็ อาศัย FC เนี่ยเนาะเป็นกำลังใจ
ใช่ได้กำลังใจจาก FC นี่แหละค่ะ
นี่ FC มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปอันเพื่อนสกอนด้วยนี่นะเราตั้ง
ใช่
ที่นาถูกต้อง
มาจากไหนเนี่ย
นี่ FC ใหม่อะ
สวยได้เพราะว่า
ใช่
มาอยู่กับลุง
ไม่สวยสวยได้ก็ขายกล้วย
สวยได้เพราะมาอยู่กับลุงป้า
สวยได้เพราะขายกล้วยก็ไม่เอา
สวยได้เพราะทีวี
FC จากเรนูนครนครพนม
วันๆก็มาหาเรื่องแย่ให้เขาหัวเราะ
วันนี้มีมาสองที่แต่ว่ามาพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ คุณแม่จะไปไซโต้ค่ะ
อาจจะกลับบ้านแล้วไปหลายวัด
โอ้ไปหลายวันแล้วจังแม่มา
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันก่อนค่ะ
อ๋ออิ่มแล้ว
ไม่เราบอกค่ะ
มาหลายวัดเลยกินมาเรื่อย
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลูกๆคนพามาเที่ยวมาหาลุง
ครับ
ค่ะ
ครับปลอดภัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ลูกพามาหาลุง
ว่างมาใหม่นะครับ เอาไม่ได้ถ่ายคลิปก่อนนะ
FC ก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ
คนนี้จากจังหวัดไหนคะเนี่ยคุณพี่
ที่ยโสธร
ที่ไม่
เรนูนคร
อ๋อพี่
นครพนม
คนพี่ที่ใส่แว่นตานี่จากไหนคะ
คนใส่แว่นตาเหรอคะโหหายไป1 อาทิตย์แล้วนะคะ จากกาฬสินธุ์เขาวงนะคะแล้วกลับมาเป็นน้องใหม่ที่นี่นะคะ
จากกาฬสินธุ์
อันนี้เราไม่เคยรู้จักนะ คนสวยๆแบบนี้เนี่ย
มาพร้อมยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บนะคะ
เพิ่งมาใหม่
วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บมา
จากไหนเนี่ย FC
FC มาใหม่ค่ะ
FC เด็กใหม่นะคะ เด็กใหม่เพิ่ง
เอาละถ้าในเมื่อมีเด็กใหม่แล้ว
กลับไปบ้านจะอายกันไหมเนี่ย
เราในเมื่อมีเด็กใหม่แล้วเราก็ต้องมีวิธีรับน้องใหม่
จะรู้เรื่องนะพี่นะ
ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายก็ถ่ายกันเองอยู่นี่นะ
แซวเล่นนะ
เดี๋ยวคุณเจนมาแล้วก็เข้าไปติดพุ่ม
ดอกไม้โอ้พุ่มพระป่าบ่
ใช่
ที่ว่าติดพุ่มอะไรวะ
พุ่มพระต้นกันต้นกันพระป่า
อธิษฐานอะไรไม่ได้หรอกยกเว้นนะ ทุก15 วันนะครับผม
ยกเว้นทุก15 วัน
เอาอีกแล้วหาเรื่องเหลืออยู่
FC ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ
ถ่ายขึ้นรถเร็วก็ได้ โทษนะขึ้นรถเร็วก็ยังไทยอยู่ อัด
อันที่ไปเต็มที่
เต็มที่เลย
4 ชั่วโมง
เต็มที่เพิ่นเลยเพิ่นก็ได้ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเพชรสมรทีวีนะคะ